โอ้ใช่ไหมคะ อยู่มหาชัยนี่เหรอคะ อืม ไปทำบุญกฐินที่มหาสารคามแล้วฟังเพลงพี่แอนตลอดทาง ชอบเพลงอะไรเป็นที่สุด เพลงนี้เลย
โอ้โห
เปลี่ยนความกันอกหักอีหลีบ่นี่ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่ว่าชอบ อ๋อ ชอบเพลงนี้
อ่า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ๋อ ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแอนได้ฟังกันหรือยังผลงานเพลงช้า
ฟังหรือยังครับ
แค่เพื่อน มีใครที่สถานะไม่ชัดเจนไหมคะ
โอ้โหจีบรอเลย
โอ้ขอบคุณจ้า ได้จ้าได้จ้าหอมสุขขึ้นอยู่แล้วบอยสิริชัยบ่ต้องห่วงหรอก ทั้งกอดทั้งหอม
โอ้ยบอย
หอมเบิร์ดสมองมองไหนมันหอมไหนก็หอมเบิร์ดล่ะ
นั่นตัว หอมยังก่อน
เนี่ย บ่อาบน้ำก็หอมคือเก่า
โอ้ยนอสะออนเนาะ
จ้า แต่ว่าบัดย่ำเฮาแหม
เออ
ไปอาบน้ำหน่อยไปทำความสะอาดออกหน่อยพะนะ คือวางสั่น
บ้านเฮาหอมสมองเอาหลอดเตีย
เออของเขาคือว่าขี้เดียด
โอ้ยเนาะ
จังสี่ล่ะ มันหักบ่ทอกันเนาะ บ่เล่นบ่เล่น มันลองวางไหนกับเพลงแค่เพื่อนนี่ ถ้าพบมันลองวางไหน
เอาเดี๋ยวถามผู้ชม
เฮาเป็นแค่เฟือน
เออ
หลายกว่าเพื่อนแต่บ่ แฟน อยากยังควงแขนแต่บ่มีพื้นที่ ถึงอยู่ในสายตาแต่ว่าอยู่นอกหัวใจเป็นได้แค่นี้เก็บความรู้สึกดีๆแล้วสิท่องจำคำนี้ว่าเฮาแค่เพื่อนกัน เก็บความรู้สึกดีๆแล้วสิท่องจำคำนี้ แค่เพื่อนกัน
มีคนร้องไห้แล้วนะ
ฝากเข้าไปฟังด้วยนะคะทางช่องหมอลำใจเกินร้อย Official นะคะแค่เฟื่อนนะคะ ถ้าเกิดอยากฟังสดๆเดี๋ยวเอาไว้เจอกันรอบหน้าแล้วกันนะ